สวัสดีครับผมช่วงนี้อาจจะเจอกันกับ Vlog มากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่ามากกว่าทุกๆ ครั้ง โดยวันนี้ตรงนี้เทปนี้จริงๆแล้วผมเตรียมเรื่องนี้เอาไว้เพื่อจะไลฟ์สำหรับเรื่องราวของ UPS ที่จะกลับมาพูดคุยกันอีกสักรอบหนึ่งหลังจากที่ได้เคยนำเสนอได้พูดคุยเอาไว้หลายเทปแล้วพอสมควร แต่เนื่องจากว่ามันอาจจะนานมาแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเคยนำเสนอมาแล้ว หรือบางท่านอาจจะใช้โหมดค้นหา ก็หาเจอแล้วว่ามีแต่พอเข้าไปดูแล้วโอ้2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วไม่อยากดูขี้เกียจดู ผมก็เลยหยิบเอาประเด็นนี้กลับมาพูดอีกรอบหนึ่งรวมทั้ง แบบว่า ไปพบเห็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ UPS มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Line Interactive เรื่องของ True Online และ Sine Wave โดยมีความเข้าใจกันไม่ถูกต้องกันอยู่มากพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องของ Sine Wave บางท่านเข้าใจว่าเมื่อพูดถึง UPS ที่ปล่อยไฟออกมาเป็น Sine Wave ก็จะนึกถึง True Online หรือมองกันว่ามันคือเรื่องเดียวกัน หากพูดถึง Sine Wave แสดงว่ามันคือ True Online หรือมันต้องเป็น UPS ในแบบ True Online เท่านั้น และพอเป็น Line Interactive จะต้องปล่อยไฟออกมาในขณะที่ไฟดับเป็น Step Wave Modify Sine Wave หรืออะไรอีกอันนึงนะ Simulate นะครับ Simulating Sine Wave เท่านั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่ แต่สำหรับเทปนี้ประเด็นหลักจริงๆ คือจะมาพูดกันระหว่าง Line Interactive สำหรับ UPS ตัวประหยัดที่หลายๆ คนนิยมเลือกซื้อมาใช้งานกันกับ True Online เหตุผลว่าทำไม True Online ถึงมีราคาค่อนข้างสูง และเหตุใดในแบบ True Online ถึงปล่อยไฟออกมาเป็น Sine Wave 100%ในขณะที่ Line Interactive ก็มีให้เลือกบ้างเช่นกันที่ปล่อยไฟออกมาเป็น Sine Wave ทั้งในขณะที่ไฟดับหรือไฟไม่ดับนะครับ โอเค เรามาดูไดอะแกรมที่ตรงนี้กัน ก่อนที่จะพูดถึงไดอะแกรม ก่อนที่จะอธิบายถึงความแตกต่างระหว่าง UPS ในแบบ Line Interactive กับ UPS ในแบบ True Online สั้นๆ นิดนึง ทำความเข้าใจก่อนว่า UPS คืออะไร UPS เราจะจดจำกันง่ายๆว่ามันคือเครื่องสำรองไฟ ซึ่งแท้จริงแล้วจริงๆแล้ว UPS ความหมายเต็มๆของมันถ้าเกิดพูดตามภาษาอังกฤษคำย่อ UPS เป็นคำย่อ ย่อมาจาก Uninterrupted Power Supply ก็คือเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของไฟเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก ไฟดับนะครับ นี่คือหน้าที่ของ UPS แต่เราจะมองกันง่ายๆว่ามันคือเครื่องสำรองไฟ จะเข้าใจแบบนั้นก็ได้ โดยปกติแล้ว UPS ก็จะมีฟีเจอร์อื่นๆมากมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับราคา ซึ่งนั่นคือความหมายของคำว่า UPS คราวนี้ เรามาทำความรู้จักกันนะครับ ที่พบเห็นกันบ่อยๆ ระหว่าง Line Interactive ที่ชอบเรียกกันว่า UPS ราคาประหยัดราคาถูก แล้วก็ UPS แพงๆ True Online เริ่มต้นที่ Line Interactive ก่อน Line Interactive มีการทำงานอย่างไรนะครับ ซึ่งเริ่มกันที่ฝั่งที่เราเสียบเข้ากับไฟบ้าน มีไฟบ้านเข้ามาในภาวะปกติ คง ไม่มีที่ไหนไฟดับทั้งปีทั้งชาติ หรือดับแบบยาวนานนะครับ โดยปกติเราซื้อมาก็เพื่อป้องกันแก้ปัญหาไฟดับ อาจจะแป๊บๆ อาจจะแค่ save งานได้ หรือบางท่านแค่แก้ปัญหาเรื่องของไฟตก และไฟบ้าน ไฟที่การไฟฟ้าปล่อยออกมาตามเสาไฟฟ้าเข้ามาสู่บ้านเรือนของเรา ไฟจะมาในลักษณะของ Sine Wave นะครับ ก็คือเป็น curve สวยๆ แบบนี้ อันนี้คงต้องย้อนไปดูที่ผมเคยนำเสนอก็วางลิงก์เอาไว้ใน description นะครับ ที่เอา scope มาให้ดูว่าคำว่า Sine Wave เป็นยังไงคำว่า Modify Sine Wave คำว่า Step Wave เป็นอย่างไร กลับมาที่ Line Interactive ดีกว่า เริ่มต้นพอเราเสียบตัว UPS เข้ากับผนังบ้านนะครับ ด้าน ไฟออกของ UPS อาจจะเป็นต่อปลั๊กพ่วงหรือไม่ต่อเป็นด้านตูดหรือด้านอยู่ด้านบนอยู่ตำแหน่งไหนก็ไม่เกี่ยวไม่ว่ากัน เอาแค่ว่าคือฝั่งขาออกของ UPS นะครับ ฝั่งขาออกเวลาที่ไฟไม่ดับ UPS แบบ Line Interactive ตัวประหยัดทั่วๆไป ไฟที่ออกมาก็คือไฟจากไฟ ที่เข้ามาจาก ปลั๊กในบ้านหรือไฟที่มาจากการไฟฟ้า วิ่งผ่านเข้ามาที่ AVR ในปัจจุบันนี้โดยส่วนมากมี AVR หรือว่า Stabilizer ก็คือตัวปรับ ไฟเลี้ยงให้คงที่เวลาที่ไฟบ้านตกจาก 230 220 เหลือ 200 เหลือ 190 กว่า ตัว AVR ก็พยายามปรับชดเชยให้มันคงที่ที่สุดในระดับที่ ยอมรับได้ก็คือประมาณ 220 โวลต์ ทำความเข้าใจก่อนนิดนึงว่าทำไมถึงบอกว่าอยู่ในจุดที่ยอมรับได้ จริงๆแล้วการไฟฟ้าปล่อยไฟออกมา 230 240 โวลต์ด้วยซ้ำ การไฟฟ้าส่วนการไฟฟ้านครหลวง 240 โวลต์ การไฟฟ้า ภูมิภาคจะปล่อยออกมา 230 โวลต์นะครับ ส่วน 220 โวลต์คือค่าในทางทฤษฎี ดังนั้นตัว AVR หรือตัว Stabilizer พยายามจะปรับไฟให้ได้ที่ 120 โวลต์มากที่สุด และถ้าเกิดว่าในภาวะปกติ ไฟบ้านไม่ได้ตกไม่ได้เกินนะครับ ตัว AVR ก็อยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร ไฟที่วิ่งมาเข้ามาผ่านรีเลย์หรือผ่านสวิตช์ตรงนี้แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการออกแบบจะเป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์จะเป็น Solid State Relay หรือจะเป็นอะไรก็ตาม โดยในภาวะปกติ ไฟจากเสาไฟฟ้าวิ่งผ่าน AVR วิ่งผ่านรีเลย์ออกมาที่เต้ารับของตัว UPS จากนั้นไฟที่ออกมาก็จะเป็น Sine Wave เสมอแน่นอน เพราะอะไร เพราะในโหมดนี้เท่ากับว่าเราต่อแล้วไฟวิ่งผ่านตรงๆเลยมาออกที่ท้ายของ UPS และเมื่อไฟดับนะครับ พูดถึงไฟดับเลยนะ เมื่อเข้าสู่โหมดไฟดับ ไม่มีไฟ เมื่อไม่มีไฟปั๊บนะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ได้รับการชาร์จอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เราใช้งานปกติ ก็จ่ายไฟให้กับชุดอินเวอร์เตอร์ก็คือตัวแปลงไฟจาก DC ให้เป็น AC จากนั้นเมื่อไฟดับรีเลย์ตรงนี้ก็จะตัดลงมาเชื่อมต่อเข้ากับชุดอินเวอร์เตอร์ทำให้ไฟจากอินเวอร์เตอร์สามารถมายังเต้ารับที่นี่ได้ และโดยส่วนมากตัวประหยัดประหยัดชุดอินเวอร์เตอร์ DC สู่ AC ที่ออกแบบมาที่ให้มาใน UPS มักจะปล่อยไฟออกมาเป็น Step Wave Modify Sine Wave Simulate Sine Wave ความหมายเดียวกันทั้งหมดนะครับ ส่วน Sine Wave จริงๆ จะต้องมีลักษณะของรูปคลื่นแบบนี้เหมือนกับไฟบ้าน ส่วนถ้าหากว่าเราเอา scope วัดนะครับ อะไรที่บอกว่าเป็น Simulate Sine Wave เป็น Step Wave เป็น Modify Sine Wave ให้เข้าใจว่ามันคือ Step Wave ทั้งหมด ก็รูปคลื่นจะอยู่ในลักษณะที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือเป็นขั้นบันไดนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวผมไลฟ์ให้ชมอีกรอบหนึ่งแบบชัดๆ เอา scope มาให้ดูนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่า UPS ในแบบ Line Interactive จะปล่อยไฟออกมาในขณะไฟดับเป็น Step Wave เสมอไป ขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตหรือขึ้นอยู่กับต้นทุนขึ้นอยู่กับราคาของตัว UPS ในปัจจุบันนี้อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปตัว PI Series ของ ZoLKoRn ก็เป็นเพียงแค่ Line Interactive แต่เมื่อไฟดับ ไฟที่ออกมาจาก DC AC Inverter จะเป็น Sine Wave พูดง่ายๆก็คือว่า รุ่น PI Series นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่ ต่อตรงปกติช่วงที่ไฟไม่ดับ ช่วงที่ไฟไม่ดับไฟเข้ามามันก็จะวิ่งผ่าน AVR วิ่งผ่านต่างๆออกมาจนถึงที่นี่ไฟก็เป็น Sine Wave คือไฟจากไฟบ้านโดยตรงตราบใดที่ไฟบ้านยังไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไป Stabilizer หรือว่า AVR ก็ไม่ทำงานเท่ากับว่าเรารับไฟบ้านแบบเต็มๆไม่มีการกรองอะไรต่างๆอาจจะ มีฟิลเตอร์นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบอาจจะมีตัวกรองมีอะไรต่างๆนะแต่หลักๆแล้วก็คือ รับไฟบ้าน มานะครับแล้วพอไฟดับ พอไฟบ้านดับปั๊บ แบตเตอรี่ ก็จะมีชุด control ต่างๆสั่งให้ที่นี่ทำงานและรีเลย์มาที่นี่แทนไฟจากอินเวอร์เตอร์จ่ายออกมาก็เป็น Sine Wave ได้เช่นกันขึ้นอยู่กับว่า UPS ตัวนั้น ตัวอินเวอร์เตอร์ออกแบบมาให้เป็น Step Wave หรือว่าให้เป็น Sine Wave นะครับไม่ได้หมายความว่า Sine Wave จะได้มาเมื่อเป็น UPS True Online เท่านั้น คิดว่าน่าจะเข้าใจนะว่า Line Interactive เอาง่ายๆเลย Line Interactive ก็คือ เมื่อไฟไม่ดับ เมื่อไฟไม่ดับไฟที่เราได้หลักๆเลยก็คือไฟบ้าน ไฟบ้านมาสกปรกยังไงมี harmonic ยังไงมีอะไรต่างๆนะครับ หรือตกนิดๆหน่อยๆ drop นิดๆหน่อยๆเพิ่มนิดๆหน่อยๆ ตัว AVR จะยังไม่ทำงานอาจจะแค่ผ่านฟิลเตอร์ EMI เล็กๆน้อยๆเราก็ได้ไฟจากไฟบ้านแบบเต็มๆเมื่อไฟดับ แบตเตอรี่ อินเวอร์เตอร์ ทำงาน จ่ายไฟผ่านที่นี่แล้วออกมา ทำให้ได้เป็น step wave หรืออาจจะ sine wave ขึ้นอยู่กับตัว UPS และในส่วนของ True Online ล่ะ True Online จะมีความแตกต่างไปจาก Line Interactive อย่างสิ้นเชิงและ มีราคามีต้นทุนที่สูงกว่ามากเนื่องจากว่าอุปกรณ์ภายในจะเยอะกว่ามีลำดับการทำงานที่ซับซ้อนกว่ามากนะครับเริ่มต้นจากไฟบ้านเหมือนกัน ไฟบ้านไม่ดับไฟบ้านไม่ตก เราเสียบ UPS เข้ากับปลั๊ก ผนังของบ้าน พอเข้ามาแล้วปั๊บอาจจะมีชุดฟิลเตอร์อะไรต่างๆค่อยว่ากันอันนี้เอาแบบ พื้นฐานการทำงานพอเข้ามาเริ่มต้น ไฟบ้าน จะไม่ได้จ่ายออกมาตรงๆจนถึงตัวเต้ารับหรือว่าเต้าเสียบของUPS นะครับเพราะมันจะต้องมีการ converter จาก AC ให้เป็น DC ก่อน เข้ามาถึงปั๊บ พี่แกก็แปลงไฟจาก AC เป็น DC อาจจะโวลต์สูง 48 โวลต์ 72 โวลต์ 36 โวลต์ ก็ว่ากันไป เมื่อไฟบ้านเข้ามาแปลงเป็นที่นี่ พอแปลงเป็น DC ไฟกระแสไฟที่กระแสที่เป็น DC วิ่งเข้ามาเจอกับอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือ invert แปลงกลับจาก DC ให้เป็น AC และวิ่งตรงออกมายังเต้าเสียบยังเต้ารับของตัว UPS ไฟที่ออกมาก็เป็น sine wave เหตุผลที่มันจะเป็น sine wave เสมอ เนื่องจากว่าชื่อมันบ่งบอกว่า True Online Inverter ที่เขาออกแบบมาให้ ที่เขาติดตั้งมาให้ มันจะเป็น sine wave เสมอ ผมยังไม่เคยเห็น UPS True Online ที่ใช้ชุด Inverter แล้วปล่อยไฟออกมาเป็น Step Wave นะครับ เหตุผลว่าทำไมจะต้องทำให้มันซับซ้อนแบบนี้ เนื่องจากว่าพอไฟบ้านเข้ามาที่นี่แปลงไฟ AC ชุด converter ถ้าออกแบบมาดีกำจัดเรื่องของ harmonic กำจัดเรื่องของไฟไม่ราบเรียบต่างๆออกมาเป็นไฟ DC นิ่งๆ พอเข้ามาที่นี่ชุดอินเวอร์เตอร์แปลงไฟ DC ให้เป็น AC ถ้าหากว่าชุดอินเวอร์เตอร์ออกแบบมาดี รูปคลื่นสวย บางทีสวยกว่าไฟบ้านจริงๆด้วยซ้ำแต่ก็จะพบเจอใน UPS ราคาแพงๆนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าพอออกแบบที่นี่ นิ่งๆ ออกแบบดีๆ ได้รับไฟเลี้ยงแบบคงที่จาก DC มาเป็น AC DC สู่ AC แล้วจ่ายออกมาเป็น sine wave ที่นิ่ง พอ sine wave ที่รูปคลื่นสวยมาก ส่งผลอะไร ส่งผลดีต่อ power supply ส่งผลดีต่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่มีภาระมากเกินไป ไม่เกิดสนามแม่เหล็ก ไม่เกิดอะไรต่างๆ ไม่เกิดความร้อนสูง ยืดอายุการใช้งาน และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อมีอะไรต่างๆ เกี่ยวกับไฟบ้าน จะมีปัญหาไฟตกไฟดับ ไฟกระโชก ไฟกระชาก มี harmonic ไฟสกปรกทุกอย่าง มันจะมาโดนกำจัดที่นี่ก่อนแล้ว ที่นี่จะเป็นตัวกรองขั้นต้น เพราะว่าอะไร เพราะที่นี่แปลง AC ให้เป็น DC จากนั้นอินเวอร์เตอร์เอาไฟ DC จาก converter มาแปลงให้เป็น AC และเมื่อไฟดับ ข้อดีของมันก็คือ จะไม่มีช่วง transfer time หรือว่าแทบจะไม่มีช่วงตัดต่อเลย เพราะอะไร เพราะว่าแบตเตอรี่เอง ก็ได้รับการจ่ายไฟเข้าไปที่อินเวอร์เตอร์ เมื่อไฟบ้านดับ อุปกรณ์ที่นี่ ตัวอินเวอร์เตอร์รับไฟจากแบตเตอรี่ได้ทันทีทำงานทดแทนทันที ไม่มีในส่วนของการตัดต่อวงจร ไม่มีในส่วนของรีเลย์ไม่มีในส่วนของสวิตช์ที่ทำให้เกิดช่วงเวลา transfer time เพราะว่าที่นี่ทั้งคู่ต่อไว้ตลอดเวลาในแบบ ดิจิตอลในภาวะปกติ ไฟที่มาจากที่นี่ตัวเซ็นเซอร์ก็รับรู้ว่าช่วงเวลานี้เรามีไฟจากจุดนี้มีไฟจาก converter ไฟที่นี่ก็เป็นแค่ standby เข้ามา แบตเตอรี่ไม่ได้ทำงาน ไฟที่เข้ามาชาร์จแบตก็ชาร์จไปเรื่อยๆ เวลาแบตเต็มก็หยุดการชาร์จ เป็นเรื่องปกติของวงจรชาร์จ ที่นี่ก็ standby อยู่ และเมื่อไฟบ้านดับ ไฟที่นี่ไม่มีเข้ามาในส่วนของ converter และไฟที่แบตเตอรี่ standby รออยู่ ก็ทำงานได้ทันที ไม่มีช่วงเวลา transfer time ส่งผลให้อุปกรณ์ที่มีชุด Active Power Factor หรืออะไรต่างๆ ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีอาการสะดุด ไม่มีอาการหน่วง ไม่เกิด inrush current ก็คือไม่เกิดการกระชากอะไรต่างๆ ส่วน bypass ของ UPS แบบ True Online มีเอาไว้เผื่อ ในกรณีที่อุปกรณ์เหล่านี้มีปัญหา แล้วมันก็จะตรวจสอบตัวเองว่าบางอย่างมีปัญหาขึ้นทำงานไม่ได้ มันก็จะสั่งให้รีเลย์สั่งให้สวิตช์เข้าสู่โหมด bypass ไฟจากชุดตรงทั้งหมดตรงนี้ไม่ไหลผ่านแต่เอาไฟจากบ้านโดยตรงเข้ามา ทั้งนี้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานชั่วคราวเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เราตรวจสอบดูว่าแบตหมด หรือว่าชุดนี้เสียชุดนี้เสีย ไม่ควรใช้งานแบบบายพาสต่อเนื่องยาวนาน เพราะอะไร เพราะว่าเวลาไฟดับนะครับ ก็คือไฟดับมันไม่สำรองไฟมันไม่จัดการอะไร เวลาไฟตกไฟกระชากต่างๆ ก็ไม่มีผลอะไร เพราะรับไฟจากไฟบ้านเข้ามาโดยตรง อาจจะมีเพียงแค่วงจรฟิลเตอร์เล็กๆ เหมือนที่อยู่ใน power supply คราวนี้คงจะเห็นภาพกันแล้วนะครับว่าเรื่องของ Line Interactive เรื่องของ True Online กับ Sine Wave มันไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันโดยตรง แต่มันมีความสัมพันธ์ มันมีความเกี่ยวข้องกัน เบื้องต้นคือ Line Interactive สามารถจ่ายไฟออกมาจาก UPS ได้ทั้ง Sine Wave และ Step Wave ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละผู้ผลิตว่าชุดอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ใน Line Interactive ของตนเอง จะให้ไฟออกมาตอนที่ไฟดับเป็น Sine Wave หรือเป็น Step Wave หากเป็น Sine Wave ก็จะมีราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง หากเป็น Step Wave ราคาก็จะประหยัดลงไป ส่วนถ้าเปิดเป็นแบบ True Online ไฟที่ออกมาจะเป็น Sine Wave เสมอ ไม่ว่าจะช่วงไฟดับหรือช่วงมีไฟ ส่วนเรื่องของระยะเวลา transfer เรื่องของ hold up time จาก power supply เรื่องของ Sine Wave มีผลกับ Active Power Factor อย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาพูดถึงในเทปต่อๆไปนะครับสำหรับเทปนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ และมองว่าเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วครับ และเข้าใจแล้วนะครับว่า Line Interactive กับ True Online มันมีความแตกต่างกันอย่างไร และในส่วนของ Sine Wave ที่ออกจาก UPS มันอยู่ในส่วนไหนของ UPS และเกิดขึ้นเมื่อไหร่จำเป็นไหมว่า Line Interactive จะต้องเป็น Step Wave เสมอ คำตอบคือไม่จำเป็น Line Interactive with Sine Wave หรือใช้แบบเต็มๆ เขาจะใช้คำว่า Pure Sine Wave นั่นหมายความว่าถึงแม้จะเป็นแบบ Line Interactive จะมีช่วง Transfer Time จะมีช่วงตัดต่อไฟ แต่มันก็สามารถปล่อยไฟออกมาเป็น Sine Wave ได้เช่นกัน โดยการออกแบบชุดอินเวอร์เตอร์ให้ปล่อยไฟออกมาเป็น Sine Wave ในขณะที่ไฟดับ ส่วน True Online แน่นอน หากว่างบประมาณไหวนะครับ มันก็เหนือกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกรองไฟ เรื่องของการ จ่ายไฟออกมาในรูปของ Sine Wave ตลอดเวลาไม่มี Transfer Time นี่คือเหตุผลที่ทำให้ UPS ในแบบ True Online จึงมีราคาสูง และอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ราคาสูงเนื่องจากว่าจะต้องมีการใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างมาก หลายๆ คนอาจจะมองว่าเนี่ย หรือเพราะว่ามัน วัตต์สูงหรือเปล่าทำไมจะต้องใช้แบตเตอรี่เยอะ แท้จริงแล้วมันมีความสัมพันธ์กันในส่วนของไฟ DC ที่นี่ คนที่ ใช้งาน โซลาร์เซลล์หรือคนที่เล่นพวกอินเวอร์เตอร์น่าจะเข้าใจดี เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ที่จ่ายไฟออกมาเป็น sine wave แล้ววัตต์สูงๆ มักจะต้องการ DC โวลต์สูง เช่น 48 โวลต์ ก็ต้องเอาแบตเตอรี่ 12 โวลต์ หลายๆตัวมาพ่วง 72 โวลต์ ต้องเอาแบตเตอรี่หลายตัวมาพ่วง มีอะไรอีกนะ 24 โวลต์ 2 ตัว 48 โวลต์ 4 ตัว 72 โวลต์นะครับ และ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ True Online มีราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดเราจ่ายไหวโดยเฉพาะสำหรับคนที่ซื้อเครื่องแพงๆ ซื้อเครื่องราคา 5-6 หมื่น ซื้อเครื่องราคาเป็นแสน UPS ตัวละหมื่นกว่าบาท ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับ UPS ในแบบ True Online แต่หากว่า เราจ่ายไม่ไหว นะครับ บางทีงบอาจจะหมดแล้วจริงๆ หรือมองว่าซื้อมาเพียงแค่เผื่อๆเท่านั้น เพราะที่บ้านระบบไฟค่อนข้างดี นานๆ ครั้งจะเจอไฟดับ นานๆ ครั้งจะเจอไฟตก หาแบบ Line Interactive มาใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ควรหาที่เป็น Line Interactive with Sine Wave มันมีเหตุผล จริงๆแล้ว อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับวงจร Active Power Factor พูดกันตามตรงเลยไม่ควรใช้งานร่วมกับ UPS ที่เป็น Step Wave ที่เป็น Modify Sine Wave นะครับ ส่วนเหตุผลนั้นเดี๋ยวค่อยมาพูดแบบสั้นๆให้เข้าใจกันอีกรอบหนึ่ง แต่หากว่าอดใจไม่ไหว หรืออยากจะดูแบบละเอียดละเอียด ดูได้จาก ลิงก์ใน description ด้านล่าง ผมวางเอาไว้ให้แล้วที่เคยทำเอาไว้ใน Get Smart นะครับ ซึ่งท่านจะเข้าใจว่าทำไมเพราะอะไร Power Supply ของคอมพิวเตอร์ถึงต้องการ UPS ในแบบ Sine Wave คำว่า Sine Wave ไม่ได้หมายถึง True Online นะ แต่หมายถึงไฟที่ออกมาหากเป็น Sine Wave จะดีที่สุดจะดีกว่า โดยเฉพาะคนที่ไฟตกไฟดับบ่อยๆนะครับ ส่วน UPS ในแบบที่เป็น Step Wave อาจจะเป็นเขาเรียกว่า อาจจะเป็นจุดหนึ่งด้วยซ้ำที่ทำให้ power supply ของเรามีอายุสั้นกว่าที่ควรจะเป็น จากที่ตัวเราเองอาจจะหวังดี อาจจะมองโลกในแง่ดีว่าซื้อ UPS มาสักตัวหนึ่ง จะได้ช่วยยืดอายุของ power supply แต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นตัวที่บั่นทอนอายุการใช้งานของ power supply แทนด้วยซ้ำสำหรับ UPS ที่เป็น Step Wave นะครับ โอเค เอาไว้ค่อยว่ากันต่อ ตรงนี้หากว่ามีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อตกหล่นผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถทิ้งคำถามทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ใน description ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ รวมทั้งรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ UPS ที่ผมเคยพูดไปตามลิงก์ใน description นะครับ ก็เอาไว้ว่ากันต่อกับเรื่องของ Sine Wave เรื่องของ Transfer Time ที่มีการพูดถึงกันเยอะ เทปนี้ตรงนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แหละ แล้วเจอกันครับผม ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามชมฝากติดตามผลงาน YouTube Facebook และ Twitch TV แล้วเจอกันครับ
'Cause if it's you, there's nothing I won't do. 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 Nothing I won't do.